ด่านสีดาครับ ด่านสีดาครับ สวัสดีครับมาแต่ขอนแก่นครับ
อะไรนะพี่ ไปได้ที่เราอยู่นี่
ฮะ
ไปได้กี่ครั้งแล้ว
อะไรนะ
เราชิดซ้ายด้านหน้าแป๊บนึง
อ่าเรียกผมชิดซ้ายแล้วครับเรียกผมชิดซ้ายแล้วครับ อ่า เรียกผมชิดซ้ายแล้วนะครับ ตั้งกีดขวางการจราจรนะครับ
แต่ถ่ายอะไรเนี่ย
สวัสดีครับถ่ายเฉยๆนะครับตั้ง
เอาวางวางวางก่อนวางวางวาง
ครับผม
วางวางพอแล้วไม่ต้องถ่าย อ่าพอพอวางวางวาง เดินทางไปไหนครับนี่
<laughs> ของเก่าโคราชครับ
อ๋อกลับไม่ได้
ครับผม ครับตรวจเยี่ยวนะครับ
เอาไหนเอาบัตร
ผมถ่ายการทำงานเฉยๆครับไม่เป็นไรครับเป็นการทำงาน
ไม่ไม่ไม่ก็ไม่นั่นไม่ไม่ไม่ต้องถ่ายหรอกพอแล้ววางแล้ว โอเคโอเค
ทำไมต้องไม่ให้ผมถ่ายอ่ะ
อ๋อ ไอเจ้าหน้าที่เขาทำงานอยู่
<laughs> ไม่เป็นไรแค่ตั้งกลวยก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
มันมันจะผิดกฎหมายยังไง
ทางทางอ่าพรบพรบอ่านี่ครับทางหลวงแผ่นดินไง
อืม
ห้ามมีสิ่งกีดขวางแม้ผู้บังคับบัญชาใหญ่ๆเขายังไม่มีสิทธิ์
ไอไอ ไอไออันนี้คือคำสั่งคำสั่งคำสั่ง
สั่งเลย คำสั่งอะไรครับคำสั่งของตัวไหนเนาะ
คำสั่งมันเป็นจุด ตรวจ
<laughs> พี่ยังตอบผมไม่ได้เลยอะ คำสั่งไหนมาตราไหนอะมาตราไหนตั้งตั้งเนี่ยมาตราตัวไหนพี่พี่ลองบอกผมหน่อย <laughs> พี่ก็บอกผมไม่ได้
ต้องเข้าไปถาม ผู้บังคับบัญชาข้างในนะครับ
ไม่ไม่ไม่มีครับเขาเขาไม่สามารถสั่งได้สั่งการได้เลยอะ
เอาเชิญเชิญเชิญ
ครับ อ่าตรวจปัสสาวะนะครับ ตรวจปัสสาวะปัสสาวะ มา
บัตรบัตรมาหน่อยครับ
เดี๋ยวผมเอาบัตรให้ครับ
ครับผม
ครับผม อ่า นี่ครับ ด่านด่านสีดานะครับด่านสีดา ด่านสีดาด่านสีดา ครับ ตรวจปัสสาวะครับ ครับ
ครับนะครับผม
ครับผม ใช่ครับบัตรผมครับ
ครับ ตอนนี้ได้ตรวจนายกฤษดาหมู่เกษม อยู่บ้านเลขที่หนึ่งอ่าวันที่หนึ่งร้อยสิบสี่หมู่สิบตำบลกระโพกอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา
ครับผม
เป็นแบบวยยี่สิบเก้าแบบปปสผมในบัตรปปสหัวหน้าชุด
ครับผม
นะครับ ในการตรวจหาสารยาเสพติดนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับ คุณไปตรวจก่อนก็ได้แล้วครับถ้าผลออกมาเป็นลบผมจะได้ติ๊กว่าเป็นลบนะครับโอเคตามนี้นะครับ
โอเคครับ ครับผม
วิธีปฏิบัตินะครับ
ครับ นี่นะครับ
แก้วบาง
อะไรครับใส่ขวดใช่ไหม
แก้วแก้ว
เนี่ยครับแก้วแก้วน้ำจิ้มนะครับผม แก้วน้ำจิ้ม นี่ครับแก้วน้ำจิ้มนะครับ ครับผมฉี่ก่อนครับ ด่านสีดานะครับผม ด่านสีดา
มาเลย
ครับเบิดสองพัน บุรพันธ์ บุรพันธ์สามสามสิบพัน
สามสิบห้าสิบ
ว่าสองคนคนละสามสิบ
โอ้เสียดายนะ
บางทีก็ไปเต้นรังตู้รังนู่นเขาเห็นออกตัวเจ้าเหนียวมาก แล้วมาเห็นเอา ก็บอกกินเบิดเนาะเอามือ
จริงเด้อล้างมือข้างเก่ง
ถ้าถามว่าสิ่งกีดขวางการจราจรทางหลวง แผ่นดินยัง ให้คำตอบไม่ได้เลยครับ ครับ ใช่เซ็นเอกสารนะครับ
ตอนนี้ผลการตรวจของนายกฤษดาหมู่เกษมครับเดี๋ยว ผลการตรวจเป็นลบครับ ติ๊กเลยครับ
ครับผม
ครับ ติ๊กเลยครับผลการตรวจครับ โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ เรียกมาตรวจกัน เราก็ทำการตรวจให้ปกตินะครับแต่ว่า เดี๋ยวเขาทำถูกไหมครับเนี่ย หาเรียกตรวจทุกคันเลยฮะ เรียกตรวจทุกคันเลยนะ รถติดนะครับเนี่ย ครับรถไฟแดงมาคือว่าเรียกตรวจเลยครับ นะ เออพรบแม่ยังไม่รู้จักเลยครับตำรวจ เออ อ่าฝากแล้วครับฝากผู้มีเกี่ยวข้องได้สพศรีดาเรียกตรวจปัสสาวะ อืม แก้ไขยังไงประเทศไทย ครับผม